อุ่นเครื่อง เฮ้เฮ้เรียงกันมาให้เป็นแถวเดี๋ยวฉันจะเผามันให้เฮี้ยน พูดจริงนะแบบนี้ทั้งวันก็ได้ ยินดีด้วยนายคือเจ้าฝึกยิงเป้าตัวจริง ว้าวเดี๋ยวฝึกยิงเป้าเหรอเฮ้อนี่นายแซะราชาอย่างนั้นเหรอนายไม่ใช่ราชา นายก็คะแนนเท่ากับพวกเราทุกคนนั่นแหละ ลองยิงอะไรที่มันมีทางสู้หน่อยเป็นไง จะอะไรก็จัดมาเลย ฉันไม่กลัวอยู่แล้ว งั้นก็เชิญเลย โอเค มีอะไรยากอีกไหม เฮ้ยมามันกันเถอะ ได้เลย ทักทายแม็กซ์ปักหน่อยเป็นไง สุดยอดการผสมผสานระหว่างกลยุทธ์และกระสุน ทีนี้พวกนายก็จะได้ต่อสู้กับพวกนายเอง ฉันแทงข้างไอ้หุ่นกระป๋องนั่นนายเอาอยู่อยู่แล้วพ่อรูปหล่อ หายไปแล้ว อยู่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย เงียบไปเลย โชคดีของนายที่เสื้อนี้มันของมือสอง เฮ้ยขวางทางข้า
อย่า
ฝ่าบาท เออ หน้าขายหน้าจะหมด อ้าต้องตัวนี้สิ โอ้เขาทำฉันภูมิใจเหลือเกิน และก็ยังทำให้ฉันรวย เออฉันน่าจะเลือกเกมนี้ จะชนะได้ก็ต้องเสียสละ ไม่ใช่แนวนายหรอกเพื่อน เฮ้พวกเรา มาลุยกันอีกที ได้เวลาเอาเรื่องเสื้อคืนแล้ว ตาฉันละไอหุ่นกระป๋อง เสร็จฉัน ยิงไปเป็นเพราะอาย คนมันจะหล่อนะครับ <laughs> นี่แหละทีมเหล็กร้อนละ อะไรอ่ะ หมดเวลาสนุกแล้ว ไปเตรียมตัวให้พร้อม ทีมเหล็กร้อนแรงเหรอถามจริง อะไร ก็ไฟแล้วก็เหล็กไงโอ้ไม่เอานะเฮ้ยเดี๋ยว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 ฉันฉันฉันมีชื่ออื่นนะ ว่าหุ่นยนต์นี่มันเดินเร็วแบบนี้ทุกคนหรือเปล่าเนี่ย หุ่นไฟบินเป็นไง หุ่นกระโดดยิงล่ะ โอ้ คู่หูคู่จับ โคตรเครื่องจักรกลกับนักเผาเป็นไง นายรู้ว่าฉันถูกตั้งโปรแกรมมาเพื่อฆ่านาย ไม่เอาหน้าทำไมต้องเหวี่ยงด้วยเนี่ย